สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า โซเฟีย ให้มามี่กินข้าวก่อนได้ไหมคะ อยากลูกเด้อมันเนี่ย มาพี่น้องมาขนมจีนน้ำยาปัว น้ำยาป่า ผักบุ้งลวกอืม พูดนะ อืมมีเวลาเลย อือนำรถเนาะหิว มีแคบหมูด้วยนะคะ อืม อืม แบบ กินเผ็ดหลายเนาะ กินเผ็ดนี่สิวขึ้นดีดี มันอาหารรสจัด กินหวานหลายก็ขึ้นเผ็ดหลายก็ขึ้น ขออนุญาตใช้มือนะคะ อืมอืม อืม โพดโพ เพีย ห่างหายเพิ่งสอบ เอ สอง ไปค่ะพี่น้อง ยากคัก เดี๋ยวสอบ บี หนึ่ง สิ้นเดือนสิ้นเดือนนี้จะจบแล้วนะคะ จะได้เป็นไทยแล้วนะ อืม อืม จบปุ๊บก็จะสอบ สอบเลยมันก็เช็ดใบขับขี่ต่อตัวบานะ อืม สดน้ำกัน อืม จ้ะ สิ้นเดือนนี้ว่าจะไปลิทูลิทัวเนียบัดนี้ลืมคือพอ พาสปอร์ตเจ้าของ เบิดเพิ่งไปต่อมาบ่ทันได้ได้ใบอัน ได้ใบอันพาพาดใหม่วันที่ห้าเดือนสิบเอ็ดก็เลยแบบจะเอายังไงดีวะ ไม่แน่อาจจะไปโปแลนด์ <laughs> โปแลนด์บ่ค่อยซีเรียสเท่าใดนะเรียกได ดูก่อน เที่ยวดีเดียว หืมเส้นข้าวปุ้นนะ โพดโพ อืมพี่ค่ะ อืมอืม หิว กินแบบ เป็นเร็วๆเป็นสั้นๆไม่เป็นสิบ่ายสามแล้ววันนี้ข้าวเที่ยงเนาะ เมื่อวานนี้ไปแลนมา เก้ากิโล เบิร์นไปห้าร้อยยี่สิบเอ็ดแคล หลังจากนั้นก็แบบกินทั้งวันเลย อีบินกินข้าวทั้งวันเลยเมื่อวานเนี้ยเน้นแป้ง หืม มันคนมากินแป้งนะพี่น้อง อืม โอเคเนี่ย ชอบกินแป้ง มักกินข้าวมักกินขนมจีน มักกินเส้นมักกินทุกอย่าง มักกินหมูสามชั้นอ่ะ เป็นคนชอบกินไม่อดอาหารแต่ก็เป็นคนชอบออกกำลังกาย มันเลยอยู่ตัว น้ำหนักไม่ขึ้นไม่ลง อยากกินอย่างก็กินมีความสุขในการกิน ไม่ทรมานตัวเองโดยการอดอาหารหนู สายแดกสายแตกทุกอย่าง ป้าแต่วินี่ ควบคุมอาหารก็สิจ่อยกันเนาะก็สิเฟิร์มเนาะ มันมีไขมันอยู่ มันไปลงขาค่ะขาใหญ่ กรรมพันธุ์เอวเล็กเฉยๆ กรรมพันธุ์เอวหน่อยค่ะพี่น้อง เลยโชคดี กินกินเอียงกับลงพุงแต่มันไปลงขา เป็นคน เอล เอส ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะ เอวเล็กได้แม่แม่เป็นคนเอวเล็กมากยายลำนะเอวแล้วน้อยหน่อย หุ่นเราแบบว่าแบบ ยายลำคือใครยายลำคือ แม่วินนี่เองค่ะ กรรมพันธุ์เอวหน่อย ขาใหญ่ได้พ่อพ่อแนวขาใหญ่อะ กินอย่างนี้แล้วเดี๋ยวตอนเย็นจะ ย่างหมูสามชั้นกิน ช่วงนี้กินเยอะดื่มเยอะกับเพื่อนๆ ปาร์ตี้บ่อยวันเกิดเพื่อนก็บ่อย มาราธอนมาก เลาะเก่งค่ะช่วงนี้ <laughs> เลยไม่ได้ทำคลิปเนาะ ไม่เป็น เอาไปทิ้งค่ะ หนูทำหก เอาไปทิ้งกับลูกมาอย่าไปกินนะ หืม อืม อืม ก่อนจะเอาลูกลงโซเชียลต้องขออนุญาตสามีก่อนนะคะบ่แม่นว่าบ่อยากถ่าย <laughs> ปัญหาสามีไปจอบเบิ่ง คลิปสิเห็นเอาลูกลงแล้วนางสิ เขาบ่อยากให้เอารูปเอาลูกอัด รูปลูกลงอันโซเชียลเนาะ อืม เขาค่อนข้างสิ private พวกฝรั่ง คนทางนี้เป็นแทบจะทุกคนนะเขาเขาไม่ค่อย อยากให้เขาเอารูปเด็กน้อยลงโซเชียลหรือรูปลูกเขา ไปโพสไปอหย่างเสียนะเขา save ลูกเขาดีดีเด้อ บางทีเราก็อยากเอาลงให้พี่น้องให้เห็นความน่ารักของลูกเรานะแต่ว่า ผัวบอกโอเค ก็เลยแบบ ก็จะมีลงเฟซบ้างนิดๆหน่อยๆ นางบอกแล้วถ้าเธออยากถ่ายแล้วก็ถ่ายเธอไปแต่อย่าเอารูปอย่าเอาลูก ลงโซเชียลซะเนาะ ปากกะทิ พูดตรงนะพูดตรงๆนะ กล้องอันนี้ขี้ไล่เนาะหน้าขี้ไล่วะฮะ อืม คือเลียวมาก เห็นรูขุมขนชัดมากบอก หนูเป็นอะไรคะลูก หืม โอ้ยหอมกระชายอืมแบบ อากาศหนาวแล้วนะเยอรมัน หน้าร้อนหมดแล้วนะ โอ้ย เบื่อหน้าหนาวเนี่ยออกข้างนอกทีทั้งผ้าพันคอทั้ง หมวกทั้งหัว อืม ไม่มีเวลาไปเฮ็ดเล็บอยู่ ยุ่งยาก จะทำเล็บทั้งทีต้องแบบว่า
แมวแมวแมว
book appointment ก่อนนะ
แมวแมว
นอกกันนะ
แมว
เอาลูกอะ แม่แม่ฉันอยากได้อีก น้องน้องก็ไปพูดภาษาเยอรมันนะคะ ฟังไทยรู้เรื่องแต่เบาเบาเบา เบาแต่เยอรมันนะ เขาไปคีต้าทุกวันนะมันก็ซึมซับแล้วพ่อเขาจะพูดแต่ภาษาเยอรมันน้ำนางนะกับภาษาอังกฤษโอ้ยแทบจะไม่พูดภาษาอังกฤษเลย แต่เป็นอีสิเบา ไทยเบาลาวเบา อังกฤษใส่นาง แม่แม่ก็สิมอ มอภาษาอังกฤษนี่แหละจะเอาอีกนะนะ แม่แปลว่ามาก แต่เยอรมันก็มีความคล้ายภาษาอังกฤษอยู่แหละ นิดนึง แต่ผู้ใดเป็นคนดีไซน์ภาษาเนาะ ยากกัก Grammatik ยากมาก หาทางด่ามันนี่กริยาผันไปเรื่อยๆจักสิผันอิหยังคักเนี่ย <laughs> โอ้ย มันมีเพจนำได้พี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวเรียนจบจะมาทำ คลิปเว้าเรื่องการเรียนภาษาเยอรมันให้ฟัง บอกยังไงก็ไม่จบดอก โอ้ย พอแล้วลูก
Mehr.
หนูกินเยอะแล้วเดี๋ยวท้องจะอืดค่ะมาขอกินแคบหมู
Mehr.
แม่แม่แม่เพิ่นว่า ท้องจะอืดเนาะ ลูกผู้ใดหน่อย ไป อืม last one นะโอเค ไป อืม เจ็ดนาทีละ สอบเขียนจดหมายยากยาก สอบพูดก็ยากยากไปหมด <laughs> เนี่ยสิ้นเดือนนี่แหละจบแล้วค่ะพี่น้อง สิเอาให้ได้นี่แหละสอบ บี หนึ่ง ถ้าผ่านนะสิฉลองมันสามวันสามคืนไปเลย มันเรียนยากมันเมื่อย อืม โรงเรียนวินนี่เรียนหกเดือนจบ บี หนึ่ง บางโรงเรียนเก้าเดือนบางโรงเรียนแล้วแต่นะคะ วินนี่เรียนมื้อละสี่ชั่วโมง จันทร์ถึงศุกร์ไม่มีวันหยุดเลย หมายถึงว่าบางโรงเรียนเขายังเรียนจันทร์ฮอดพฤหัสหยุดหยุดวันศุกร์เป็นบ่แต่ของวินนี่ยิงยิงยาวถึงจบเร็วอะ ไปแล้วค่ะ จะเริ่ม อืมไหน ไหน ไหน พอแล้วไปเลยพี่น้องเด้อสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายพอแล้วลูกไหน